ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตึกแดงนะครับ หรือว่า Bangsue Junction นะ นี่เดี๋ยวเราจะเดิน ก็มาแบบเดินเล่นๆนะทุกคนก็เลยแบบถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดู อันนี้คือเรามาวันวันหยุดนะ จันทร์ถึงพฤหัส สิบโมงถึงสองทุ่ม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับเนี่ยประมาณนี้ นี่อันนี้ชั้นสอง ชั้นสองจะเป็น ของประดับตกแต่งบ้านนะครับ ชั้นสอง ไม่ปะขึ้นไปท่านบนดีกว่า เพราะว่าเราเราจะไม่ได้ไปแบบซื้อของประดับตกแต่ง เนี่ยคือของตกแต่งบ้านอยู่ชั้นสองหมดเลยนะ ใครอยากได้อะไรก็เนี่ยมาชั้นสองนะฮะ ตอนนี้กำลังขึ้นชั้นสามชั้นสามโมนี่ไง ชั้นสามก็มีเสื้อผ้าอยู่นะเนี่ย ยังไง ชั้นสาม เสื้อผ้าเต็มเลย เดินซอยไหน เดินซอยนี้เลย เออ น่ารักน่ารัก โอ้ยเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก โอ้โรโก มันก็จะเป็นแบบ feel ของมือหนึ่งด้วยของมือสองด้วยแล้วแต่นะ อ้าว นี่กางเกง อ้าว ชุดเขาสวยนะ เขาแบบว่าคัดมาแล้วนะ มือสองก็คัดมาแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวนะที่มา ช้อปปิ้งกันเยอะๆหน่อยอะ ตามโปโป้ไปโปโป้แบบ เฮ้ยเสื้อ โอ้เนี่ยเยอะแยะเลยทุกคน เบอร์ เอ็ม เบอร์อะไรนะเสื้อใส่เที่ยวพอดีเลย โอ้โห โอ้ต่างชาติเยอะมาก ตึกแดงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ของ คือเราอะมาเดินตึกแดงกันบ่อย เพราะว่าก็จะมาดูแบบเทรนด์มาดูเสื้อผ้ามาดูอะไรเงี้ยบางทีแบบว่าอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่นะทุกคน <laughs> ถือว่าได้มาเดินดูบรรยากาศ เออกางเกงเออเท่เลย สีสันสีสันลูกฟูก กางเกงยีนเก้าร้อยกว่าบาท เนี่ยเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย ส่วนมากจะเป็นคนจีน คนจีนมาเยอะ ฝอก็มาเยอะ โอ้นู่นเดินยาวๆเลยมีแบบกระเป๋ามีอย่างงี้ด้วย กระเป๋าเนาะ เสื้อผ้ารองเท้า คือต้องมาเลือกเองอะเนาะเพราะมันมีแบบหลายหลายสไตล์สไตล์ใครสไตล์มัน อันนี้ก็จะเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย อืม โอ้ยนี่ เสื้อ ไปหาซื้อกางเกงขาสั้นใส่ดีกว่า นี่เสื้อยืด นี่เสื้อยืดตัวละสองร้อย เนี่ยเสื้อยืดดงเสื้อยืดดำเสื้อผ้าอะไรแบบเยอะมากเอาโป๊โป้ให้ อ่าอย่างลีลาเลย มันเลย กางเกงมวยมีกางเกงมวยด้วย อืม วันนี้กางเกงยีน สามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบ ยีนขาสั้น ดาดา มีกล้องกล้องดิจิ สามพันเก้า เนี่ยกล้องเต็มเลยทุกคน กล้องแบบว่ากล้องแบบ สมัยโบราณอะกล้องเมื่อแบบ ราคาไม่แพงนะก็อยู่ประมาณ สามพันสี่พันอะไรประมาณเนี้ย มีกล้องขายแบบเยอะมาก กล้องเยอะแยะเลย เสื้อผ้า คือมันมีรวมหลากหลายมากหลากหลายอย่างมากอันนี้ก็เสื้อผ้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเราอยากได้อะไรเนาะเอ้ยอุ้ยนี่นี่นี่กล้องกล้องกล้อง นี่ไงอุ๊ยกล้องอันนี้กล้องวิดีโอ สมัยแบบแฮนดิแคม เนี่ยกล้องแบบสมัยก่อน ใช้กันเยอะแยะเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือใช้เป็นแบบเฮ้ยนี่แผ่นซีดี <laughs> นี่ ซื้อไปไหมอุ้ยบิทนี่ เมื่อ นานมาแล้วเนี่ยเราซื้อเครื่องเล่นแบบเครื่องเล่นไปเล่นบ้างไหม แผ่นซีดีเดี๋ยวด้านในเยอะแยะเลยเดี๋ยวไปหาซื้อเครื่องเล่นดีกว่า โอ้ <laughs> กินข้าวแค่ปิ่นโตเดียว <laughs> นี่กินข้าวหนึ่งปิ่นโต เออ อ๋อเป็นของโบราณของเก่าของโบราณนะฮะ โอ้นี่ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้านกล้อง ลดยี่สิบลดยี่สิบ โอ้อันนี้เป็น เออเป็นร้านแบบบาร์ มานั่งดื่ม นั่งดื่มนั่งดริงก์ กินข้าวกินข้าว โอ้เสือ เสื้อสวยเยอะอยู่นะ ต่างชาติเยอะมาก กางเกงขาสั้นห้าร้อยห้าสิบ คือมันรวมๆกันนะทุกคนมันรวมๆแบบมันทั้งมีทั้งมือหนึ่งมือสองรวมกันแล้วต้องเราก็ต้องเดินดู หาดูอันนี้อยู่อยู่ชั้นสามนะ มีอีกหลายชั้นอยู่ ขึ้นเลยเหรอ ไป ก็ขึ้นไป โอ้นี่อันนี้คือ ชั้นสามนะครับร้านขายของเยอะแยะ ประมาณนี้แหละ ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสี่ โอ้ ด้านในนู้นก็มีของขาย เสื้อ นี่เสื้อเสื้อดำตัวละสองร้อย เออนี่ตัวละร้อยก็มี อันนี้คือ มุมเสื้อผ้าโอ้ยทุกคน คือที่นี่มันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหราคาถูกมากแบบยี่สิบสามสิบอันนั้นก็อาจจะไม่มีนะ ถึงเป็นมือสองคือเป็นมือสองที่แบบสภาพดีสวยแฟชั่นอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ประมาณแบบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่นะ นี่หนึ่งร้อย แต่ว่าบางอันก็คือ บางอันก็คือไม่ได้เป็นมือสองบางอันก็มือหนึ่งนะบางอันมือสองแปดสิบบาท ก็คือส่วนมากเสื้อผ้าผู้หญิงอาจจะถูกเนาะเสื้อผ้าผู้ชายก็จะราคาแบบเป๊ะอยู่ <laughs> ก็เป๊ะอยู่ นี่เสื้อสองร้อย อู้ อืม อ่ะขอดอคอมแบบเดินไปเรื่อยๆ อันนี้คือมุมกล้องมันจะเป็นมุมกล้องที่มันอยู่ด้านหน้านะฮะฉะนั้นก็คือบางทีแบบเราเดิน เอ่อเลี้ยวไปเลี้ยวมามันก็อาจจะมีแบบว่าความ หมุนตาม องศาการเดินนิดหน่อยเนาะ ห้าร้อย เก้าสิบ สามร้อย โอ้ ของขายแบบเยอะเชียว อยู่ชั้นสี่นะตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่ เดี๋ยวลองเดินดูโอ้โห รองเท้าสวยๆโอ้โหเพลง คือแต่ละร้านเขาก็เปิดคู่กันนี่สองร้อยห้าสิบกางเกงยีน
เสื้อมันก็ไม่ได้ตัวเล็กถึงขนาดแบบจะขโมยได้ง่ายนะ
สองร้อยบาท
ก็ยังยังใหญ่
อืม อ่ะไปเดี๋ยวเรา ลองเดินดูสิ ว่ามีอะไรอีกนี่ไงเต็มเลย เสื้อผ้า อ่ะอ่ะนี่สองร้อยบาท สองร้อยสองร้อยอู้สองร้อยทั้งร้านเลยอะ สองร้อยหมดเลย นี่ ออน ว้า โอ้แถวนี้ก็ราคาถูกนะเนี่ยกางเกงร้อยห้าสิบ เซลล์ร้อยห้าสิบเองอะ อ่ะไปเดินเดิน คือ ของขายอู้อู้อู้อ่า โหชั้นนี้มันจะเป็นแบบชั้นขายเสื้อผ้านี่ไงเสื้อผ้าแบบเยอะแยะเลยเสื้อ ลายดงลายดอกก็มี อืมเข้านี่ก่อนไหม เข้ามุม เนี่ยเข้ามาทางมุม อาจจะแบบว่าเพลงแบบเยอะแยะ หกสิบบาทเนี่ย แต่ว่ามันก็จะแบบ อาจจะเป็นแบบมือสอง สภาพใช้งานได้ สรวน <laughs> ร้านสรวน นี่ เยอะแยะเลยทุกคน นี่เสื้อกันหนาว อ๋อคือบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีราคาแต่ว่าบางร้านเนี่ยก็คือเขาจะเขียนว่าเอ่อบางทีเขาจะติดป้ายไว้หนึ่งร้อยบาทอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบบางตัวแต่ว่าก็จะมีป้ายเล็กๆว่าราคาตามป้ายนะฮะฉะนั้นก็คือดูดีๆเนาะเพราะว่ามันจะมีทั้งแบบราคาตามป้ายแล้วก็ราคาที่เขาติดไว้อะไรเงี้ยนะฮะนี่สองร้อยแปดสิบนะทางฝั่งด้านนี้ อืม อุ๊ยเต็มเลยอะทุกคน เสื้อผ้าเยอะมากเลย นี่รู้สึกโปโป้จะ ซื้อ อ๋อไม่ใช่ร้านไม่ร้านนู้นปะร้านมุมนู้นนะที่เห็นซื้อบ่อยๆ เฮ้ย กางเกง กางเกงสองร้อย เกงขาสั้น สองร้อยบาท อุ้ยขาสั้นเต็มเลยอะ รักมากมายหลากหลาย โอ้ เนี่ยสองร้อยแปดสิบเนี่ยเสื้อก็สวยๆนี่ร้อยห้าสิบ เสื้อยืดก็ร้อยห้าสิบบาทมันก็ไม่ได้แพงมากนะทุกคนก็คือ เสื้อยืดแบบเอาไปใส่อยู่บ้านเอาไปใส่ท่องเที่ยวก็ยังได้เลยเพราะว่าเสื้อมันถึงเป็นมือสองแต่ก็เป็นมือสองสภาพดีที่ยังใส่เที่ยวใส่อะไรได้เนาะ แต่ถ้าแบบราคาสักห้าสิบหกสิบเนี่ยก็อาจจะแบบใส่อยู่บ้านนี่หนึ่งร้อยบาทสวยมาก เสื้อผ้าแบบเยอะแยะเลย ยังอยู่ในราคาดีอยู่ในแบบสภาพดียังใช้ได้เป๊ะ ตรงนี้ตึกแดงนี้อยู่ตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับหรือว่าตลาดนัดจตุจักรนั่นเองนะถ้าใครมาจตุจักรก็คือสามารถที่จะเดินแบบมาที่ตึกแดงเพิ่มเติมได้มารถไฟฟ้าได้นะครับ เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะครับแล้วก็เอ่อออกมาตึกแดงได้ เดินนิดเดียว นู่นของ เยอะแยะนู้นให้ดูบรรยากาศ อุ้ยของเล่น โซนของเล่นอุ้ยของเล่นของอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย อันนั้นเราเดินมายังฝั่งด้านนู้น ยังนี่ จะต้องนู้น ข้างบนเป็นโซนของกินหรือเปล่าไหมเนาะ กระเป๋า โอ้กระเป๋าแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวหาแบบว่าช้อปปิ้งเอ้ยถุงเท้าก็มีทุกคนนี่แต่นู้นเป็นเสื้อเอ้ยเป็นถุงเท้าเป็นเสื้อหนึ่งร้อยบาทถุงเท้าอุ้ยถุงเท้าน่ารักดี เดินยาวๆเลย <laughs> คือเพลงก็จะบอกว่าร้านหนึ่งก็เปิดเพลงหนึ่งร้านหนึ่งก็เปิดเพลงหนึ่งมันก็เลยบอกว่าอาจจะตีกันนิดหน่อยเสียงเพลง อุ้ย เสื้อ อ๋ออันนี้ที่เราขึ้นมา อุ้ยเสื้อ เสื้อสวย เสื้อสวย เนี่ยทุกคน เสื้อยืดสองร้อย โอ้แบบ คือมันขายดีคนมาเดินเยอะเพราะว่ามันไม่ร้อนเนาะ โอ้ เสื้อผ้าเออเพลงมันมากเลย เจจ้าโว้ทุยจ้าโว้ เออมีชุดสูทด้วย อุ้ยสูทร้อยนึงเหรอไม่ใช่เหรอ ไม่มัน ไม่ให้ถูกแท้ โอ้ อันนี้ก็คือ เป็น ของใช้ทั่วไป กระเป๋า เราเราต้องไปซื้อที่ไหนที่มันเป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดี เครื่องเล่นแผ่นซีดี ต้องไปซื้อในเน็ตเหรอ นี่หนึ่งร้อย ไอตัวละร้อยตัวละร้อย วันนี้หนึ่งตัวละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองโอ้ ตรงนี้ก็เยอะ หนึ่งร้อยบาทสามฟรีหนึ่ง โอ้เนี่ยสองร้อยบาทอุ้ยติดไฟสวยงามสวยงามอลัมตา เออน่ารักเออน่ารักซื้อสิ อุ้ยร้านรองเท้าทุกคน รองเท้าแบบเยอะมาก โอ้น่ารักอุ้ยมีร้านสักว่าอันนู้นอันนั้นคือเราไปแล้วเหรอ อุ้ยร้านถุงเท้าก็น่ารักนะหกสิบเก้าบาท หกสิบเก้าบาทสองชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท คือพากันเดินวนเดินเล่น เผื่อว่ามีอะไรแบบสะดุดตาก็จัด ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาใหม่ <laughs> ก็มาใหม่ดูมาใหม่เรื่อยๆจนกว่าจะได้ของที่ชอบ รู้รองเท้าขายเยอะมากเลย เสื้อผ้านะครับผม เป๊ะมากเอาทางนี้ทางลงซะงั้น อืม เว้ยเนี่ยเสื้อผ้าแบบเยอะแยะมากฝอเขาก็ฝอเขาก็มาซื้อเสื้อผ้าแบบที่นี่นะแล้วก็คือเห็นฝอซื้อตัวละร้อยร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยซึ่งก็ราคาไม่แพงของเขาเขาก็ประมาณห้าดอลเนี่ยข้างบนก็มี มันมีอีกปะเหมือนยังเป็น ไม่เหมือนมันเป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่งปะนะ อ่าเขายังไม่พอนะเขายังอยากเดินต่อ อ่ะ เออ อ่ะไปเดินพาพาเขาไปเดินก่อน พาเขาไปเดินก่อน ตอนนี้เราก็ขึ้นจากชั้นสี่นะครับ นี่ ชั้นสี่ก็จะขายของทั่วไปเนี่ยเราขึ้นมาชั้นห้าเห็นไหมชั้นห้ามันยังไม่ใช่ร้านข้าวชั้นห้ายังเป็นเสื้อผ้าอยู่ นี่ไง ชั้นห้าเสื้อผ้า โอ้ วันนี้มีร้านเสื้อผ้า ร้านของใช้ ในเรื่องก็เสื้อผ้า เนี่ยไปไปเดินเดินเล่นชั้นห้าชั้นห้าก็ยังเป็นเสื้อโซนเสื้อผ้าอยู่นะ อ๋อเครื่องสำอาง ฟิล์มกระจกเต็มจออุ้ยนี่อุ้ยเคส เคสน่ารักน่ารักเต็มเลย โอ้เนี่ยเสื้อผ้าอันนี้ตัวละสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะทุกคน คือตอนนี้แบบว่าแต่ละร้านเขาก็จะเปิดเพลงเนาะเปิดเพลง แล้วแล้วก็แบบอาจจะต้องแบบว่า ถ่ายบ้างหยุดบ้างนะเพราะว่า เดี๋ยวเพลงมันเข้า เพลงเข้าปุ๊บก็ติดลิขสิทธิ์อีก อ่ะ อุ๊ย การ์ด การ์ดการ์ดนักบอล การ์ดนักบอล นี่ฝั่งนั้นนี่ก็มี ตุ๊กตาตุ๊กตา ซื้อห้าแถมหนึ่ง เนี่ยตุ๊กตา โอ้โหเยอะเลย อุ้ยมีแบบหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ เฮ้ยอยาก อยากได้หุ่นยนต์น้อย นี่เต็มเลย อ่ะเดิน โอ้กระเป๋า โอ้ยนี่มาทะลุมาฝั่งนี้โอ้ยมีที่นั่งพักผ่อนด้วยเหรอ นี่ทะลุมาอันนี้ โอ้ นี่ เฮ้ยนี่เสื้อผ้าแบบ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทร้อยบาท เสื้อผ้าร้อยบาทร้อยบาทเต็มเลย <laughs> เสื้อน้องหมา เสื้อน้องหมาแปดสิบบาท นี่ เอาก็เมื่อกี้เขาเขียนแปดสิบ เขาเขียนแปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบ ไม่ใช่ เสื้อทำงาน อืม อืม เอาเอาเอา อุ๊ย เดี๋ยวน่ารัก เออ เดินแบบว่าเดินดูของ เออเขาก็มาดูเสื้อร้านนี้ เออทุกคนแบบบรรยากาศ ด้านบนของตึกแดงนะครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับตลาดนัดทั่วไปแต่ว่ามันจะเป็นแบบอยู่บนตึกนะอยู่ติดแอร์ตลาดนัดติดแอร์สบายๆช้อปปิ้งราคาเบาๆ แปดสิบเก้าสิบ มือสองแต่ถ้าแบบมือธรรมดาทั่วไปก็ประมาณแบบร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยถึงแบบละหลักพัน อ่ะ นี่ของของขายเยอะมาก ลองแวะมานะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นไปเดินดูบรรยากาศชั้นหลังจากชั้นนี้ก็น่าจะเป็นโซนอาหารแล้วมั้ง เฮ้ยมีกางเกงขายาวเนี่ย ส่วนมากเขาจะเป็นแบบ คือเขาจะเขียนมันจะเป็นแบบตามตามป้ายอะราคาตามป้าย นี่ โอ้ย น่ารักมาก ตุ๊กตา เดี๋ยวเดินต่อ มีน้องตุกน้องตุก อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนมันมีอยู่ร้านหนึ่งที่มันเป็นแบบ ร้านโบราณน่ะที่เขาขายอุปกรณ์แผ่นซีดีแผ่นเทปป้ายโปสเตอร์เก่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้อยู่ชั้นไหน อืมเพลงมันมากร้าน นี่เสื้อผ้า อืมน่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวให้ดูอ๋อเมื่อกี้เราขึ้นมาตรงนี้แหละ เราขึ้นเราขึ้นมาทางฝั่งนู้นแล้วก็แล้วก็เดินอ้อมไปนู้นนี่ก็จะสุดทางแล้วหมดแล้วประมาณนี้ชั้นชั้นบน อุ้ยเคสมือถือ ร้านค้าเยอะมากเลย มีหลายชั้น เนี่ยเคสมือถือก็มี เดี๋ยวเราไปแบบ ดูเสื้อผ้ากันก่อน วันนี้เสื้อสองร้อย พาไปเดินดู ร้านค้าเยอะแยะ เนี่ยราคาตามป้าย โอ้ยมีไข่เป่าด้วย อันนี้เป็นแบบว่าของญี่ปุ่นอืมของญี่ปุ่นมือสอง นาฬิกาก็เยอะ ตอนนี้เราก็ขึ้นจากชั้นห้านะครับนี่เลยชั้นห้า ก็จะขึ้นไปชั้นหกอ่ะไปดูโซนร้านอาหารกันนะครับนี่ ขึ้นมาปึ๊บ นี่มีสเต็กตำไหลน้ำอาหารตามสั่ง อ่าเคอรี่นะครับมีกาแฟมีก๋วยเตี๋ยวหมูเฟรนช์ฟรายแบบเยอะแยะของกินอันนี้คือชั้นบนนะครับชั้นหก กาแฟกาแฟก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูก็มี เดี๋ยวขอแบบเดินดูก่อนนะ อันนี้ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ห่อหมกทะเลร้านน้ำพิซซ่า โอ้โหบรรยากาศชิลเดี๋ยว มานั่งดูแบบบรรยากาศ ที่สวนจตุจักรได้นะฮะนี่สวนจตุจักรอันนี้บรรยากาศทั้งหมดเนาะ เอ๋ผมพกกินข้าวขาหมู ว้า
ใช่
กินข้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันเนี่ย วันนี้ คนก็พอสมควร นี่เลยนะนี่เลยนะตึกแดงนะครับ
ที่แฟนมาเมื่อกี้แฟน ด้านหลัง
ทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาชั้นล่างแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปด้านนอกกันนะ นี่โอ้โห นี่บรรยากาศประมาณหนึ่งทุ่มนะครับตรงบริเวณด้านหน้าตึกแดงเนี่ยมีแบบว่าร้านของกินอะไรต่างๆนานาเยอะแยะนะครับถ้าแบบจันทร์ถึงพฤหัสสิบโมงถึงสองทุ่มถ้าเอ่อเสาร์อาทิตย์ก็สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับ นี่บริเวณด้านหน้าด้านหน้าเขาก็จะมีแบบขายของเป็น ของโบราณเนาะของตกแต่งบ้านของเก่าของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ถ้าเราเดินไปตรงนี้เดินตรงไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับก็จะเป็นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที กำแพงเพชรนะครับหรือว่าจะข้ามไปฝั่งนี้ก็ได้นี่ ถ้าข้ามไปฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนัดจตุจักรนะครับ เดี๋ยวซันก็จะ เดินทางกลับแล้วนะเดี๋ยวไปลงรถไฟใต้ดินนะครับ